เอาละครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกใส่เห็ดลงไป ชาติส้มป่อยหล่อย หรือว่าส้มแบบกลมกล่อมนะครับ นี่ครับหน้าตา นี่ครับ เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปแกงเห็ดให้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับ เชฟพี่โก้นะครับ จะรังสรรค์ให้เราได้ชมและได้ชิมกันนะครับ นี่ครับ เห็ดนี้เพิ่งไปซื้อจากตลาดสดเมื่อกี้ นี่ครับ เดี๋ยวพี่โก้จะทำการหั่นโคนทิ้งก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปปรุงเป็นอาหารที่แสนอร่อย ให้เราได้ชมได้ชิมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยพี่โก้ตัดโคนเห็ดก่อนนะครับ นี่แหละครับ เครื่องเคียงแล้วก็วัตถุดิบที่เตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับ ทั้งน้ำปลาร้าปั่นกับพริกนะครับ และก็เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการจะไปปรุงแล้วครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอาหม้อมาตั้งน้ำนะครับ หม้อนี้เราจะทำเยอะหน่อยนะครับ ก็ใส่น้ำไปเกือบครึ่งหม้อเลยนะครับ หม้ออันนี้เบอร์ 28 นะครับ นี่แหละครับ เครื่องเคียงมาแล้วนะครับ ใส่ตะไคร้ก่อนเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกใส่เห็ดลงไป เห็ดฟางนะครับ ครับ ต่อไปใส่เห็ดนางฟ้า นี่แหละครับ และต่อไปก็เป็นน้ำปลาร้าผสมพริกนะครับ นี่ครับ สูตรเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ลงไป ในน้ำปลาร้าก็ใส่เกลือชูรสพริกไทยตามใจชอบใช่ไหม โอเค
ปรุงเรียบร้อย
ครับ ครับในส่วนในน้ำปลาร้าเมื่อกี้เราก็ เติมรสตามที่เราชอบนะครับหวานเปรี้ยวกลมกล่อม ขั้นตอนนี้เราก็จะปิดฝาก่อนใช่ไหม
ฝาก่อน
ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็ปิดฝาไว้ก่อน เอาละครับ เรามาดูกันนะครับโอ้โหนี่ครับ เราก็เคี่ยวจนเห็ดสุกนะครับ นี่แหละครับน้ำข้นได้ใจเลยละครับ เห็ดสุกแล้วครับต่อไปก็จะ เติม ผักติ้วแล้วก็ผักอีตู หรือใบแมงลักนี่แหละครับ ลงไปนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
แซ่บ ส้มปล่อยลอยครับ มันจะออกรสชาติส้มปล่อยลอยครับ
เชฟพิโก้บอกว่าจะออกรสชาติส้มปล่อยๆหรือว่าส้มแบบกลมกล่อมนะครับ นี่ครับหน้าตาโอ้โหน่ากินมากครับ เป็นแกงทางภาคอีสานนะครับ แกงบ้านๆที่ อร่อยมากครับ อันนี้เสร็จหรือยังก็
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่ ท้ายสุดก็เสร็จแล้วครับนี่นะครับ ได้แล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ ครับก็ปิดฝาแล้วก็ปิดไฟนะครับ จบแล้วครับเดี๋ยวเรามา ก็ เดี๋ยวพักไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปตักชิมกันนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามา ตักใส่จานกันดูเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห ครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหน่ากินมากครับ แกงเห็ดใส่ผักติ้วนะครับ นี่แหละครับ หน้าตาน่ากินมากครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาทานกับข้าวเหนียวนะครับ
อันนี้อร่อยมากเลย หม้อนะ
เอาละครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะให้เชฟโก้นะครับ คนทำนะครับ ชิมคนแรกนะครับ นี่แหละครับ ชิมเลย รอเป่ากัน เป็นไงบ้างพี่โก้ โอ้โห แซ่บหลายเนาะ นี่แหละครับ นี่แหละครับ แค่ดูก็รู้เลยละครับว่าอร่อยมากครับ ต่อไปให้เชฟน้องเต๋านะครับ มาชิมดูนะครับ เป็นไงบ้าง ร้อน ร้อน ร้อนมากครับ โอ้โห นี่ครับ เอาข้าวเหนียว ตามไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะชิมดูแล้วนะครับ นี่แหละครับ นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยๆกินดีกว่า อร่อยครับ สุดยอด กินกับข้าวเหนียวนะครับ ครับก็อร่อยอร่อยกันเลยละครับ ทีมงานวันนี้ ครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปรับประทานแกงเห็ดก่อนละครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง The Youth Story เหมือนเดิมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ